You won't go wrong.
Time goes by and I can't control.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่อง penonepen Channel นะคะ วันนี้นำเสนอเมนูจานเด็ด ปลานิลนึ่งซีอิ๊วค่ะ เมนูง่ายๆแบบบ้านๆนะคะ ปลานิลนึ่งซีอิ๊ว เราก็เตรียมวัตถุดิบกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง วัตถุดิบของเราก็มี ปลานิล1ตัวนะคะ ประมาณ1โลนะคะ ขิงสดค่ะ พริกชี้ฟ้าแดงนะคะ ต้นหอมค่ะ เดี๋ยวเรานำปลาไปล้างกันให้สะอาดนะคะ เตรียมไปนึ่งเลยค่ะ ปลานิลเราไปซื้อมาจากตลาดนะคะ ให้เขาทำเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยค่ะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราใส่หม้อนึ่งเลยค่ะ ปลาก็ใกล้จะสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมไปซอยเครื่องน้ำราดกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นขิงซอยนะคะ เราเอามาซอยเองค่ะ ซื้อมาจากตลาดนะคะ ช่วงนี้เราต้องทานพวกสมุนไพรเยอะๆนะคะ ขิงข่าตะไคร้ เราต้องทานบ่อยๆนะคะ ป้องกันโควิดได้ด้วยค่ะ หอมกระเทียมอะไรเราต้องทานบ่อยๆนะคะ พริกแดงซอยนะคะ เราจะซอยเอาเม็ดด้วยนะคะ จะได้ให้มีรสชาติแบบแซ่บๆค่ะ ให้มีรสเผ็ดนิดนึงนะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ บางคนก็จะเอาเม็ดออกนะคะ ต้นหอมซอยค่ะ แล้วแต่นะคะ เราจะซอยแบบเป็นท่อนๆ หรือจะเฉลียง หรือจะลอกเป็นเส้นๆก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบค่ะ ถ้าอยากให้สวยงามก็ทำเป็นเส้นๆนะคะ แต่เราทำทานเองก็ได้ประมาณนี้นะคะ ส่วนเครื่องปรุงของเราที่จะทำน้ำราดนะคะ ก็มีซอสฝาเขียวนะคะ ซีอิ๊วขาวน้ำตาล ผงปรุงรสแล้วก็พริกไทยค่ะ และก็มีขิงซอย พริกแดงซอย แล้วก็ต้นหอมซอยที่เตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มมาปรุงน้ำราดกันเลยค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็ใส่ซอสนะคะ ซอสฝาเขียวค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ให้น้ำตาลแตกแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ตีน้ำตาลให้แตกนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ น้ำตาลเราจะใช้น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วเราก็ใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะ พอประมาณนะคะ แล้วก็ใส่พริกไทยลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันไปเรื่อยๆนะคะ เติมน้ำลงไปพอประมาณนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมตั้งกระทะร้อนๆ แล้วก็เทน้ำราดลงไปเลยค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ขั้นตอนการทำไม่ได้ยุ่งยากเลยนะคะ ทำง่ายๆ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ น้ำตาลเริ่มละลาย แล้วก็ใส่ขิงลงไปเลยค่ะ ใส่ขิงซอยแล้วก็พริกแดงซอยตามไปเลยนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ พอขิงเริ่มสุก เราก็ใส่หอมสดลงไปเลยค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะคะ น้ำราดของเรา เดี๋ยวเราเตรียมไปราดปลาได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ ปลานิลนึ่งซีอิ๊วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ เมนูง่ายๆแบบบ้านๆ เราทำทานเองค่ะ เดี๋ยวเราลองไปชิมดูนะคะว่าจะอร่อยแค่ไหน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? 'Cause I know that it's